คู่ชราธรรมดาในเสื้อผ้าซีดเก่าถูกหัวเราะเยาะและถูกไล่ออกจากโรงแรมหรู แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาทุกคนในที่นั้นกลับต้องยืนเงียบด้วยความอับอาย เพราะชายหนุ่มผู้ขับรถหรูที่มาถึงคือมหาเศรษฐีเจ้าของโรงแรมเองและเขาเรียกคนสองคนนั้นว่าพ่อกับแม่ เรื่องจริงที่สอนให้โลกทั้งใบรู้ว่าศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า เสียงฝนโปรยลงเบาๆเหนือกรุงเทพ ไฟนีออนจากป้ายโรงแรม5ดาวสะท้อนบนพื้นถนนที่เปียกชื้น ชายชราอายุ 75 ปี เดินจับมือภรรยาวัย 74 ของเขาอย่างทนุถนอม ทั้งคู่สวมเสื้อผ้าเรียบง่าย แต่สะอาดและพับเรียบอย่างพิถีพิถัน พวกเขาก้าวเข้ามาในล็อบบี้ของโรงแรมใหญ่ กลิ่นน้ำหอมแพงๆลอยอบอวลในอากาศ เสียงเพลงเปียโนเบรงช้าๆจากมุมห้อง พนักงานหลายคนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ ชายหนุ่มในชุดสูทดำอายุ 25 ปี ผู้จัดการของโรงแรม ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ เขายกคิ้วขึ้นสูง สายตาคมกริบมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอโทษครับที่นี่สำหรับลูกค้าจริงๆเท่านั้น น้ำเสียงของเขาเย็นชา พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความดูถูก ภรรยาชราเอียงหน้าเล็กน้อย ยิ้มอย่างสุภาพ เรามาแค่ทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะ แต่คำพูดยิ่งทำให้เสียงหัวเราะดังขึ้น ลูกค้าบางคนหันมามอง บางคนกระซิบกระซาบอย่างไม่เกรงใจ ผู้จัดการหนุ่มโบกมือ ออกไปเถอะครับที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับพวกคุณ หญิงสาวพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่ง วัยเพียง 20 ปี ก้าวออกมาจากด้านหลัง เธอมองเห็นทุกอย่าง คุณผู้จัดการคะอย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ เสียงเธอสั่นนิดๆแต่หนักแน่น เราไม่ควรตัดสินใครจากเสื้อผ้าหรือรูปลักษณ์ภายนอก ผู้จัดการหนุ่มหันมามองด้วยแววตาเย็นเฉียบ เธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องของลูกค้าฉันจัดการเอง หญิงชราก้มศีรษะ ไม่เป็นไรเจ้าเราแค่เดินผิดที่เอง ทั้งคู่เดินออกมาช้าๆ เสียงรองเท้าแตะของชายชรากระทบพื้นหินอ่อนดังเบาๆ ใบหน้าของพวกเขานิ่งสงบ แต่แววตาสะท้อนความเศร้า ฝนเริ่มตกหนักขึ้น สายลมเย็นพัดผ่านหน้าโรงแรม พนักงานหลายคนหันกลับไปทำงาน ไม่มีใครพูดอะไรอีก แต่ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์หรูคำรามขึ้นจากถนนด้านหน้า รถยนต์สปอร์ตสีดำเงาวับจอดสนิทตรงประตูโรงแรม ชายหนุ่มอายุ 22 ปี ในชุดสูทสีเทาอ่อน ก้าวลงมาจากรถ เขามองไปรอบๆ จนสายตาหยุดที่คู่ชราซึ่งยืนอยู่ริมทาง ใบหน้าเขาเปลี่ยนสีในทันที ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและความรัก เขารีบวิ่งเข้าไป พ่อแม่ทำไมยืนตากฝนอยู่ตรงนี้ครับ ผู้คนรอบข้างเงียบงัน หญิงสาวพนักงานเสิร์ฟเบิกตากว้าง ผู้จัดการหนุ่มนิ่งอึ้ง ชายหนุ่มหันไปมองหน้าเขา นี่คุณใช่ไหมที่ไม่ให้พ่อแม่ผมเข้าโรงแรม น้ำเสียงของเขาเยือกเย็น แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ผู้จัดการหนุ่มยืนนิ่งเหมือนถูกสาป เหงื่อเริ่มซึมตามขมับ เสียงกระซิบกระซาบของแขกในล็อบบี้ดังขึ้นรอบตัว ชายหนุ่มมหาเศรษฐีหันไปประคองแขนพ่อแม่ ใบหน้าของเขาเปื้อนฝนแต่ดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งความโกรธและความเสียใจ ผมให้โรงแรมนี้กับคุณดูแลเพื่อให้มันเป็นสถานที่ที่อบอุ่นสำหรับทุกคน น้ำเสียงเขาหนักแน่น แต่คุณกลับใช้มันดูถูกคนอย่างพ่อแม่ผม หญิงสาวพนักงานเสิร์ฟยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เพราะรู้ดีว่าเหตุการณ์ตรงหน้าจะเปลี่ยนชีวิตของหลายคน ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ผู้จัดการ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อนชัดเจนในความเงียบ คุณรู้ไหมว่าผมเรียนรู้จากใครถึงคำว่า ความเคารพ เขาหยุดตรงหน้าอีกฝ่าย จากคนสองคนนี้ที่คุณไล่เขาออกไปเมื่อกี้ พนักงานหลายคนเริ่มก้มหน้า บ้างแอบเช็ดเหงื่อ บ้างยืนนิ่งด้วยความรู้สึกผิดแทน หญิงชราสัมผัสแขนลูกชายเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่ถือ แต่ลูกชายกลับส่ายหน้า แม่ครับถ้าเรายอมให้คนที่ไม่มีเมตตาอยู่ในที่สูงโลกนี้จะมีแต่ความเย็นชา เขาหันกลับมาพูดเสียงดัง คุณถูกไล่ออกเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่วโถง ผู้จัดการหนุ่มหน้าซีดเผือด เขาพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เพราะสายตาทุกคู่ในห้องเต็มไปด้วยการตัดสิน หญิงสาวพนักงานเสิร์ฟยกมือไหว้ ขอบคุณนะคะที่คุณยืนข้างความถูกต้อง ชายหนุ่มหันมามองเธอ คุณชื่ออะไร ดาวค่ะ เธอตอบเบาๆ เขายิ้มเล็กน้อย ตั้งแต่วันนี้คุณจะเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ เสียงอื้ออึงดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความชื่นชม ชายชราหันไปมองลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ พ่อไม่ต้องการโรงแรมใหญ่โตหรอกลูกแค่เห็นคนไทยรู้จักเคารพกันก็พอแล้ว ชายหนุ่มยกมือไหว้พ่อแม่ น้ำเสียงสั่น ทั้งหมดนี้มีเพราะสิ่งที่พ่อแม่สอนผมไว้ว่าความดีไม่ต้องเสียงดังแต่อย่าปล่อยให้ความเลวพูดแทน ฝนข้างนอกค่อยๆซา แสงแดดยามเย็นลอดผ่านกระจกใส ภายในโรงแรมหรูเงียบสงบ แต่หัวใจของทุกคนกลับเต้นแรงกว่าเดิม เพราะความจริงเพิ่งเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เสียงฝนหยุดลงเหลือเพียงกลิ่นดินเปียกที่อบอวลเข้ามาผ่านประตูกระจกของโรงแรม แสงสีทองจากดวงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดเข้ามา ตกกระทบกับใบหน้าของคู่ชราที่ยืนเคียงข้างลูกชายด้วยรอยยิ้มบางๆ พนักงานหลายคนเริ่มเข้ามาขอโทษ หญิงสาวชื่อดาวยังยืนอยู่ที่เดิม เธอยกมือไหว้ผู้สูงอายุทั้งสองด้วยความเคารพ หนูขอโทษนะคะที่ปล่อยให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้น หญิงชราจับมือเธอเบาๆ ลูกไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะแม่ดีใจที่ยังมีคนอย่างลูกอยู่ในโลกนี้ ผู้จัดการเก่าถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพาออกไปอย่างเงียบๆ ไม่มีใครมองเขาด้วยความเกลียด แต่ทุกคนมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยบทเรียน ชายหนุ่มมหาเศรษฐีเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ เขามองไปรอบๆห้องโถงอีกครั้ง เฟอร์นิเจอร์หรูหราโคมไฟระย้าและกลิ่นกาแฟร้อนลอยแตะจมูก แต่ในวันนี้ทุกอย่างดูเปลี่ยนไป เขากล่าวกับพนักงานทั้งหมดว่า โรงแรมแห่งนี้จะไม่เป็นเพียงสถานที่พักของคนรวยอีกต่อไป มันจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกว่าได้รับเกียรติไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ดาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่เคยคิดว่าความกล้าพูดเพียงไม่กี่คำจะเปลี่ยนชีวิตเธอได้มากขนาดนี้ ชายชราหัวเราะเบาๆ ลูกเอ๋ย เมื่อก่อนพ่อกับแม่เริ่มจากขายข้าวแกงข้างถนน ไม่มีใครคิดว่าเราจะมีลูกชายที่สร้างอาณาจักรใหญ่โตได้ หญิงชราพยักหน้า แต่สิ่งที่แม่ภูมิใจที่สุดไม่ใช่เงินทองหรอกลูก คือหัวใจของลูกที่ยังรู้จักเห็นค่าคนอื่น เสียงช้อนกระทบถ้วยกาแฟดังเบาๆจากโต๊ะข้างๆ แขกบางคนที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อครู่ เดินเข้ามาไหว้คู่ชรา ขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆว่าท่านคือใคร ชายชราส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอกหนุ่มเอ๋ยแค่รู้ว่าทุกคนเท่ากันแค่นั้นก็พอ บรรยากาศในโรงแรมกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป มีเพียงเสียงพูดคุยที่นุ่มนวลและแววตาที่เปี่ยมด้วยความเคารพ ชายหนุ่มหันไปมองพ่อแม่อีกครั้ง เขายิ้มและพูดเบาๆ วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงคือการทำให้คนอื่นรู้สึกมีค่า และภายใต้แสงสุดท้ายของเย็นวันนั้น ทุกคนในโรงแรมได้เรียนรู้สิ่งเดียวกัน ว่าศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากเสื้อผ้าหรือชื่อเสียง แต่มาจากหัวใจที่รู้จักให้เกียรติคนอื่นอย่างแท้จริง ลมเย็นพัดผ่านประตูโรงแรมอีกครั้ง กลิ่นดอกมะลิจากแจกันกลางล็อบบี้ลอยอ้อยย่อง เสียงหัวเราะเบาๆของแขกเริ่มกลับมา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเย้าหยัน เป็นเสียงที่อบอุ่นเหมือนหัวใจของที่แห่งนี้เพิ่งได้เริ่มเต้นใหม่ ดาวเดินเข้าไปช่วยคู่ชรานั่งที่โต๊ะริมกระจก เธอสั่งน้ำชาร้อน2ถ้วย มือของหญิงชราสั่นเล็กน้อยเมื่อจับถ้วยชา กลิ่นชานี้หอมเหมือนตอนหนุ่มสาวเลยนะพ่อ เธอพูดพลางยิ้มตาเป็นประกาย ชายชราพยักหน้า ใช่สิแม่เขาใช้ใบชาจากเชียงรายจำได้ไหมตอนเรายังขายข้าวแกงอยู่ตรงข้างทางก็มีคนแก่จากเชียงรายเอามาขายให้เราประจำชายหนุ่มมหาเศรษฐีฟังอยู่เงียบๆหัวใจของเขาอบอุ่นจนพูดไม่ออก ภาพพ่อแม่ที่ยังจำเรื่องราวเล็กๆในอดีตได้ทุกคำทำให้เขารู้สึกถึงรากของชีวิตที่แท้จริง ดาวเดินกลับมาพร้อมรอยยิ้ม เธอถือถาดอาหารมาเสิร์ฟด้วยมือที่มั่นคง เมนูนี้เป็นของขวัญจากพวกเราในครัวข้าไม่คิดเงิน หญิงชราเงยหน้าขึ้น ลูกจ๋าขอบใจนะจ๊ะแต่เราอยากจ่ายเพราะไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าเราพิเศษกว่าคนอื่น คำพูดนั้นทำให้ดาวเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอยกมือไหว้อย่างนอบน้อม คุณยายพูดถูกค่ะความดีไม่ต้องมีราคาพิเศษ แขกหลายโต๊ะที่ได้ยินต่างยิ้ม บางคนเริ่มลุกขึ้นมาไหว้คู่ชรา บางคนเดินไปช่วยพนักงานเช็ดโต๊ะ บรรยากาศของโรงแรมหรูกลับกลายเป็นเหมือนบ้าน ชายหนุ่มมองภาพทั้งหมดตรงหน้า เขาหันไปพูดกับดาวเบาๆจำไว้นะคนเราอาจลืมชื่อโรงแรมนี้ได้แต่เขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ได้รับจากที่นี่ ดาวพยักหน้าน้ำตาคลอ ค่ะท่าน เมื่ออาหารวางเต็มโต๊ะ ทั้งสามคนนั่งลงพร้อมกัน แสงจากโคมไฟระย้าเหนือหัวสะท้อนลงบนโต๊ะอาหาร เหมือนประกายของหัวใจที่สะอาดและอ่อนโยน หญิงชราตักข้าวคำแรกช้าๆหันไปมองลูกชาย ลูกเอ๋ยวันหนึ่งเมื่อแม่กับพ่อไม่อยู่แล้วอย่าลืมว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือสิ่งที่เราทำให้คนอื่นจำได้ด้วยรอยยิ้ม ชายหนุ่มก้มหน้ายกมือไหว้ เสียงในหัวเขาก้องชัดเจน ว่าเขาจะรักษาคำสอนของพ่อแม่ไว้ ไม่ใช่เพราะพวกท่านคือเจ้าของโรงแรม แต่เพราะพวกท่านคือหัวใจของความเป็นคนไทยอย่างแท้จริง เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังแว่วมาในยามค่ำ แสงไฟถนนสีส้มทอดผ่านกระจกใสของโรงแรม บรรยากาศภายในอบอุ่นกว่าที่เคย แม้เป็นโรงแรมหรูแต่ในค่ำคืนนั้นทุกอย่างกลับดูเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความหมาย ชายหนุ่มมหาเศรษฐีนั่งนิ่งมองพ่อแม่ของเขาทานอาหารด้วยรอยยิ้ม ทุกคำที่ท่านตักขึ้นเต็มไปด้วยความทรงจำ เขาจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งพ่อเคยต้องยืมเงินเพื่อนบ้านเพื่อซื้อข้าวสาร แม่ต้องทำกับข้าวแจกคนที่ไม่มีจะกินแม้ตัวเองก็แทบไม่มีเหลือ ลูกจำได้ไหมตอนเล็กๆเราเคยนั่งขายกล้วยทอดหน้าตลาด หญิงชราถามพลางหัวเราะเบาๆชายหนุ่มหัวเราะตามจำได้สิครับแม่ห้ามผมกินตอนยังขายไม่หมดด้วย ใช่สิเพราะตอนนั้นลูกกินเกือบหมดถาดทุกวัน เสียงหัวเราะของทั้งสามคนดังขึ้น กลายเป็นเสียงที่ทำให้พนักงานในโรงแรมยิ้มตามโดยไม่รู้ตัว ดาวเดินมาหยุดข้างโต๊ะ เธอมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อิ่มเอม ไม่ใช่เพราะอยู่ต่อหน้าคนร่ำรวย แต่เพราะได้เห็นความรักที่แท้จริงระหว่างคนในครอบครัว คุณแม่คุณพ่ออยากพักห้องไหนเป็นพิเศษไหมคะคืนนี้ห้องพักทุกห้องยินดีต้อนรับค่ะ ดาวพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หญิงชราส่ายหน้าเบาๆไม่เป็นไรจ้ะแม่กับพ่อแค่อยากกลับบ้านเล็กๆของเราแค่ได้มากินข้าวกับลูกก็ดีที่สุดแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้า เขาสั่งให้คนขับรถเตรียมรถ แต่ก่อนจะลุกขึ้นเขาหันกลับไปมองดาวอีกครั้ง ดาววันนี้เธอไม่ได้ช่วยแค่พ่อแม่ผมแต่เธอช่วยรักษาศักดิ์ศรีของที่นี่ไว้ ดาวก้มศีรษะน้ำตาคลออีกครั้ง ขอบคุณค่ะท่านหนูแค่ทำในสิ่งที่หัวใจบอกว่าถูกต้อง ชายชราลุกขึ้นช้าๆพิงแขนลูกชาย ก่อนออกจากโรงแรมเขาหันมาพูดกับทุกคนในล็อบบี้ จำไว้นะลูกๆคนเราอาจเกิดต่างฐานะแต่ไม่มีใครเกิดมาต่ำกว่าใคร คำพูดนั้นดังก้องในใจของทุกคน บางคนยกมือไหว้ บางคนหลบตาน้ำตาไหล เมื่อครอบครัวนั้นเดินออกจากประตู แสงจากไฟถนนส่องลอดเข้ามาแทนที่เงา และภายในโรงแรมทุกหัวใจต่างรู้สึกเหมือนกัน ค่ำคืนนี้ไม่ได้สว่างเพราะแสงไฟ แต่มันสว่างเพราะความดีที่เพิ่งเกิดขึ้นในใจของทุกคน รถสีดำคันหรูแล่นออกจากหน้าโรงแรมอย่างช้าๆสายลมกลางคืนพัดเอื่อยผ่านถนนที่เปียกชื้นหลังฝน แสงไฟสะท้อนบนพื้นถนนเป็นประกายระยิบระยับ ภายในรถเงียบสงบมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่สม่ำเสมอ ชายหนุ่มหันไปมองพ่อแม่ที่นั่งเบาะหลัง หญิงชราพิงไหล่สามีด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน มือของทั้งคู่สอดประสานกันแน่น รอยเหี่ยวย่นบนผิวหนังสะท้อนถึงเวลาที่ผ่านไป แต่แววตายังคงเปล่งประกายเหมือนวันแรกที่พวกเขารักกัน ลูกเอ๋ยวันนี้ลูกทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจมาก เสียงของชายชราดังขึ้นอย่างช้าๆไม่ใช่เพราะลูกปกป้องพ่อแม่แต่เพราะลูกปกป้องศักดิ์ศรีของคนทุกคน ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย พ่อแม่สอนผมมาแบบนั้นเสมอครับว่าคนเราไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะมีเงินมากแต่ยิ่งใหญ่เพราะไม่ดูถูกใคร หญิงชราจับมือเขาไว้ ไม่อยากให้ลูกจำไว้ว่าความดีจะไม่หมดอายุต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ไฟจากถนนค่อยๆลอดผ่านหน้าต่าง ส่องให้เห็นใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มของทั้งสามคนในช่วงเวลานั้นทุกอย่างราวกับหยุดนิ่ง ขณะเดียวกันที่โรงแรมดาวยังคงยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เธอมองบานประตูที่ปิดลงด้วยความรู้สึกอบอุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เปลี่ยนชีวิตเธออย่างสิ้นเชิง จากพนักงานเสิร์ฟธรรมดาเธอกลายเป็นคนที่ได้รับความเชื่อใจให้ดูแลสถานที่แห่งนี้ เธอก้มลงเปิดสมุดบันทึกเล่มเก่าที่พกติดตัว เขียนบันทึกสั้นๆไว้ว่า วันที่ฉันได้เห็นคนร่ำรวยที่สุดในประเทศยกมือไหว้พ่อแม่ด้วยหัวใจแท้จริง และวันที่ฉันได้เรียนรู้ว่าความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน โรงแรมเงียบสงบเหลือเพียงแสงไฟนวลตาในล็อบบี้ ดาวเดินตรวจรอบสุดท้ายก่อนปิดกะ เธอหยุดยืนตรงจุดที่คู่ชราเคยถูกไล่ออก และยิ้มกับความทรงจำตรงนั้น เธอรู้ดีว่าตั้งแต่วันนี้ โรงแรมแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะกลายเป็นที่ที่มี หัวใจ ไม่ใช่เพียงห้องพัก ขณะเดียวกันรถของครอบครัวมหาเศรษฐีจอดหน้าบ้านไม้เก่ากลางชุมชนเงียบสงบ ชายชราหันไปมองลูกชาย จำไว้นะลูก คนที่หัวเราะเยาะผู้อื่นจะไม่มีวันได้หัวเราะจากใจจริง ชายหนุ่มยกมือไหว้ ครับพ่อผมจะไม่มีวันลืม แสงจันทร์ส่องลงบนหลังคาเก่า และในคืนนั้นกรุงเทพทั้งเมืองดูเงียบสงบกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เพราะที่ใดมีความเมตตา ที่นั่นย่อมมีแสงสว่างเสมอ รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้หลังเก่า เสียงนกร้องแผ่วเบาปลุกทุกชีวิตให้ตื่นขึ้นจากความเงียบงัน กลิ่นกาแฟหอมลอยออกมาจากครัวเล็กๆที่หญิงชรากำลังชงให้สามีและลูกชาย ชายหนุ่มมหาเศรษฐีในชุดเสื้อยืดธรรมดา นั่งเงียบๆมองพ่อแม่ของเขาทำอาหารเช้า ไม่มีรปภ.ไม่มีคนรับใช้ไม่มีโทรศัพท์ดัง มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆและกลิ่นข้าวสวยร้อนๆที่เพิ่งหุงเสร็จ ลูกยังอยากกลับไปดูโรงแรมไหมวันนี้ ชายชราถามพลางตักข้าวใส่จาน ชายหนุ่มพยักหน้า อยากครับผมอยากให้พ่อแม่ไปด้วยโรงแรมตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อถึงโรงแรมทุกอย่างเงียบสงบ ป้ายชื่อโรงแรมมีดอกมะลิขาวประดับอยู่ พนักงานทุกคนยืนรอต้อนรับอย่างเคารพ ดาวในชุดสูทเรียบง่ายก้าวออกมาพร้อมรอยยิ้มจริงใจ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ คำพูดของเธอทำให้หญิงชราน้ำตาซึม เธอมองรอบๆเห็นพนักงานทุกคนยกมือไหว้แขกที่แต่งตัวเรียบๆด้วยความเคารพเท่ากัน ชายหนุ่มหันไปกระซิบกับพ่อ เห็นไหมครับความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ถ้าเริ่มจากหัวใจ ชายชราพยักหน้า ลูกสร้างตึกใหญ่ได้ไม่ยากแต่จะสร้างหัวใจของคนให้สวยงามต้องใช้เวลาและความจริงใจ หญิงชราวางมือลงบนโต๊ะ แม่ว่าลูกทำสำเร็จแล้วนะ เสียงดนตรีไทยคลอเบาๆในล็อบบี้ กลิ่นดอกไม้สดจากแจกันลอยแตะปลายจมูก แขกคนหนึ่งเดินเข้ามาในชุดคนงาน พนักงานต้อนรับยิ้มและพูดว่าเชิญครับยินดีต้อนรับ ชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม เขาหันไปบอกพ่อแม่ว่า จากวันนี้โรงแรมนี้จะมีชื่อใหม่ครับบ้านใจงาม หญิงชราอมยิ้ม ชื่อพระจังลูกเหมาะกับที่ที่มีหัวใจจริงๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงเหยาะไม่ใช่เสียงเหยียด แต่เป็นเสียงแห่งความสุขที่แท้จริง ดวงอาทิตย์ส่องลอดกระจกสะท้อนเป็นประกาย ราวกับฟ้ากำลังยิ้มให้กับมนุษย์สามคนที่เข้าใจแล้วว่า ความมั่งคั่งที่สุดในชีวิตคือการทำให้คนอื่นรู้สึกมีค่าและไม่ลืมที่จะมีหัวใจอยู่เสมอ